สวัสดีครับผมเก่งจากร้านบุรินทร์แอนทีคนะครับเมื่อกี้ลูกค้าเพิ่งเดินไปนะนี่เหรียญห้าสิบตังค์ปีสามศูนย์เห็นไหมลูกค้าเอามาจริงเอามาจริงผมก็ซื้อจริงเนี่ยเหรียญละหนึ่งหมื่นบาทห้าสิบตังค์แลกได้หนึ่งหมื่นบาทมีอยู่จริงเนี่ยเพิ่งสดสดร้อนๆเลยเนี่ยลูกค้าเพิ่งเอามาขายเนี่ยห้าสิบตังค์สภาพสวยเนี่ยอันละหมื่นเนี่ย ต้องห้าสิบสตางค์ปีสองห้าสามศูนย์เท่านั้นห้าสิบตังค์จะรับปีสองห้าสามศูนย์เท่านั้นหนึ่งหมื่นบาท มีอยู่จริงนะผมซื้อจริงเนี่ยห้าสิบตังค์ปีสามศูนย์ เนี่ยสามศูนย์แบบนี้แท้แท้สวยๆมีรับซื้อเหรียญละหมื่นถึงหนึ่งหมื่นห้าพันบาทอยู่ที่สภาพนะมีเอามาขายผมเก่งบุรินทร์ทิพย์ได้เลยรับซื้อจริงๆนะมีเอาเข้ามาได้เลยนะพอดีลูกค้าเพิ่งไปจ่ายเงินสดไปเรียบร้อยแล้วนะมันมีอยู่จริงนะหาให้เจอถ้าเจอได้ตังค์ครับไปแคะกระปุกไปดูเงินในกระเป๋าที่เก็บเก็บไว้นะครับผมเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสามศูนย์มีรับซื้อเหรียญละหนึ่งหมื่นบาทนะครับมีเอามาได้เลยนะร้านเก่งบุรินทร์ทิพย์ไม่มีมั่วนะครับไม่มีย้อมแมวโอเคนะครับสวัสดีครับ